ยอดชายก้าวขึ้นสู่เวทีเลยนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นเสือนะครับ เสือกับก้าวนะครับ ดีเลย พยัคฆ์นรสิงห์นะครับ กับเพชรยอดชาย ก้าวขึ้นมาเลยลูก ก้าวขึ้นมาเลย คู่นี้มันคุ้นๆ เลย สิงห์ สิงห์มารับค่าตัวด้วยนะลูกสิงห์ ถ้าไม่เอาครูจะเอาไปทำทุนนะ นักมวย ไอ้นี่ นักมวยสองตัวเนี่ย ลงมวยใหญ่นะลูก ระวังหลับ มงคล มงคลมีไหม ไม่มีไม่เป็นไรครับ มีไหมลูก ยืม มงคลให้เขายืมหน่อย ไหว้ครูเลยครับ นึกว่ามาช่วยงาน ไม่มีศอกนะครับ ไม่มีศอกนะลูก อาวุธมวยไทยทุกอย่างยกเว้นศอกนะครับ อย่าแทงกระจับกัน นะครับ นักมวยข้างๆ ที่นั่งขอบเวทีนะครับ ท่านผู้ชมที่นั่งขอบเวทีนะครับ มวยนี้เป็นมวยใหญ่นะครับ อันตรายมากนะครับ
Low battery.
อ่ะ
Please charge.
ยกที่ 1 เริ่มขึ้น โอ้ย เพชรยอดทราย วางแข้ง โอ้ย โอ้ย ต่อยซ้ายต่อยขวา มาดิ แดงถีบไป ต่อย มาดิ มาดิ ต่อยขวา โอ้ย เอา เอา เป็นไง อ๋อ ไม่ไหว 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 ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆ อ๋อ โอเคครับ มา อ่ะ เสือ เตรียมตัวเลยลูก เสือกับเก้านะครับ มา ก้าวขึ้นสู่เวทีเลยนะครับ นะครับ มวยใหม่กับใหม่นะครับ เราต้องตั้งกล้องไว้เลยนะครับ เรา